มาตรา 176 โมฆียกรรมเมื่อบอกล้างแล้ว ให้ถือว่าเป็นโมฆะมาตั้งแต่แรก และ ให้ผู้ คู่กรณี กลับคืนสู่ ฐานะเดิม ถ้าเป็นการพ้นวิสัยให้กลับคืนเช่นนั้นได้ ก็ให้ ได้รับค่าเสียหาย ชดใช้ให้แทน ถ้าบุคคลได้รู้หรือ ควรจะได้รู้ ว่าการใดเป็นโมฆียะ เมื่อบอกล้างแล้ว ให้ถือว่าบุคคลนั้นได้รู้ว่าการนั้นเป็นโมฆะ นับแต่วัน ที่ได้รู้ หรือควรจะได้รู้ ว่า เป็นโมฆียะ วรรคสอง ห้ามมิให้ใช้สิทธิเรียกร้องอัน แต่กลับสู่อันกลับสู่ฐานะเดิม ตามวรรคหนึ่ง เมื่อ1 ปีนับตั้งแต่วันบอกล้างโมฆียกรรม